เรามาสร้างรายได้ด้วยการทำคลิปปักตะกร้านายหน้า Affiliate บน Facebook กันบ้างดีกว่านะครับ จิ้มไปที่ Facebook ของเราเลยครับ จึงเข้าไปครับ เขาก็จะถามเราครับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ จิ้มเข้าไป <laughs> ถามอยู่ได้ ถามทุกวันนะครับ เราจิ้มไปที่คลิป Reels เลยครับ จึงครับ แล้วเราก็เลือกคลิป Reels ที่เราทำคลิปป้ายยาไว้อย่างดีไว้อย่างนี้
ต่อสัญญาณภาพจากโทรศัพท์ออกจอ
<laughs> อันนี้ป้ายยาไว้แล้ว
งานนำเสนอ
นะครับเดี๋ยวถัดไปก่อน ถัดไปก่อน จะเพิ่งพิมพ์อะไรนะครับ ตัวคลิปตัวนี้นะครับ ป้ายยาเจ้าตัวนี้ เป็นสายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อจากโทรศัพท์มือถือไปยังจอใหญ่ๆเนาะ อ่า เดี๋ยวดูยี่ห้อแป๊บนึง ดูยี่ห้อกับรหัสรุ่นหน่อยเนาะ อ่ะ วางข้างๆกันนี้แหละ อ่ะ เราไปตรงนี้ก่อนครับ ดูทำไมเหรอครับ นี่ครับ เพื่อที่จะไปหาลิงก์ให้เจอไง ไปสร้างรายได้ตรงนี้ครับ เลื่อนมาจะเจอคำว่าสร้างรายได้นะ จิ้มเข้าไปครับ จึง นั่งรอสักครู่นี่ครับ นี่ครับ เพิ่มลิงก์สินค้าเห็นไหมครับ อ่า จิ้มเข้าไปแล้วครับ อย่ารอช้า จึงเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เอ่อ ให้เราไปตรงนี้ก่อนครับ ดูสินค้าทั้งหมดตรงนี้เลย อ่า จิ้มไปก่อน อย่าเพิ่งสนใจอันอื่นนะ อย่าไปสนใจอันอื่น เอานี้ก่อน อ่า ดูสินค้าทั้งหมดอ่ะตรงนี้ จึงครับ เสร็จแล้วเราจะได้มาพิมพ์ค้นหาตรงนี้ไง นี่ไง เราก็จะพิมพ์นี่ไง ตามนี่ไง มันเป็นสาย สายยี่ห้ออะไรนะ โฮโก้ใช่ไหมอ่า ค้นหา โฮโก้ ใส่รุ่นไปเลยดีกว่า นะครับ คือชื่อสินค้าเนี่ยมันก็มีชื่อแปลกๆ ชื่อเรียกนะ S O C O อ่ะ O C O เสร็จแล้วมันจะมีรุ่นมัน ยู เอ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ใส่ไปก่อน มันจะได้หาง่ายหน่อย ยู เอ ยี่สิบเจ็ด หาค่อนข้างยากนะครับ บางทีคำพูดหรือว่า wording เนี่ยมัน แหม ดูผลลัพธ์ เฮ้ย มา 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 มาครบครับ U นี่นะฮะ ยี่ห้อนี้เลย โฮโก้ ยู เอ ยี่สิบเจ็ด นะ ทีนี้ ที่ดูต่อไปคือค่าคอมมิชชั่นไง อุ้ย ค่าคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครจะมาแปะลิงก์ละ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ก่อน เจ็ด เฮ้ย อันนี้มา เจ็ด ยู เอ ยี่สิบเจ็ด มา เจ็ด เดี๋ยวมีอันอื่นอีกไหม อันนี้มี แปด ครับ มี แปด จำไว้ จำไว้ แปด แปด อ่ะ แปด แปด เราเลื่อนดูก่อน เลื่อนดูก่อน ช้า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  อย่าเพิ่งด่วน ใจเย็น เผื่อมีอันอื่นอีก เผื่อมีอันที่มากกว่า แปด อันนี้ก็ แปด นะ สิบ เฮ้ย อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เออ เจอ สิบ แล้ว เจอ สิบ แล้ว สิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไป เจอ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้า อ่า เอาค่าคอมมิชชั่นที่มันพอ แม่ น่ารัก น่ารักสิ เนาะ เฮ้ย อันนี้มาตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้ สิบหก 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 จิ้มหัวใจไว้ก่อนครับ จิ้มหัวใจไว้ก่อน จิ้มยัง จิ้มได้ไหม จิ้มไปก่อนอย่างนี้ แล้วก็จิ้มหัวใจ อ่าจิ้มหัวใจไว้โอเคครับนี่มันจะมีหัวใจตรงนี้อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จิ้มหัวใจไว้ด้วยเมื่อสักครู่อยู่ไหนสำรองไว้หน่อย อ่าช้าๆนะไม่ด่วนไปไหนคลิปนี้ ถึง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 ไหนไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้อ่ะ เอ้านี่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 จิ้มหัวใจอย่างเงี้ยจิ้มหัวใจจึง นี่มันจะเป็นหัวใจแบบนี้ครับ อ่าเราจิ้มหัวใจไว้ทำไมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวหาดูอีกก่อน นี่อะไรไหม สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราจิ้มไปก่อนหน้านี้แล้วเออ ใจร้อนใจร้อน จิ้มไปก่อนแล้วอ่าเดี๋ยวเผื่อเจออีกครับเผื่อเจออีกนี่ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับจิ้มเข้าไป ถึงนี่จิ้มหัวใจแบบนี้ไว้ อืมอันนี้ก็ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยู เอ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันเฮ้ยใช่เลยจิ้มไว้ก่อนเผื่อไว้เผื่อไว้อุ้ย เผื่อไว้เผื่อไว้ นี่ไหม นี่เห็นไหมนี่มันอยู่ล่างๆเนี่ยใจร้อนไม่ได้เลยใจร้อนเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์น้อยแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราน้อยอ่ะประมาณนี้ทุกครั้งที่เราจิ้มหัวใจแบบนี้นะครับมาสินค้าของเราจะมาอยู่ที่ตรงนี้ครับรายการโปรดนี่ดูด้านบนนะจึงมันจะเข้ามาอยู่ในรายการโปรดอ่า เพราะฉะนั้น เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเอาอันไหนนะ อืม ผมเอาอันนี้แล้วกันเนาะดูราคาต่อหน่อยสิ ราคา สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะโลภมากหน่อยก็ดีนะอันนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย สามร้อยห้าสิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คูณเข้าไปโอ้ได้เยอะดี <laughs> เออเอาอันนี้ไปสักอันหนึ่งอ่ะ นี่อันหนึ่งเด็ดแล้วนะครับเพิ่มไปยังฉบับร่างล่าสุดเพิ่มเลยจึง นี่ครับ มาแล้วครับเพิ่มสินค้าแล้วนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมบันทึกนะครับจึงบันทึกครับ อืมนี่ครับแล้วเราก็เริ่มมาตรงนี้ครับ การสร้างรายได้เห็นไหมมีมาแล้วอันหนึ่งอันนี้ผมทดสอบอันเดียวเนาะ อ่ามันเพิ่มได้อีกสักอันไหมเดี๋ยวลองดูนะเพิ่มได้อีกสักอันไหม อ่านะครับลองดูนะลองดูลองดูลองดูเมื่อกี้เพิ่มไปอันเดียวนะ ดูรายการโปรดหน่อยรายการโปรดเมื่อเร็วๆนี้ นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอดูนิดนึง เลือกสินค้าอื่นดูก่อน แล้วก็มาที่รายการโปรดอ่ะ เห็นไหม อ่าอันนี้แหละเมื่อกี้เราใส่ไปแล้วอันหนึ่งเนาะ เราใส่อัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วผมลองใส่อันนี้ไปอีกอันหนึ่ง จะยอมไหมเพิ่มไปยังฉบับร่างล่าสุดเฮ้ย สองตัวก็ได้นะครับแล้วบันทึกอีกทีครับ ได้ไหม โอ้ได้มาตัวเดียวครับอืมอ่ะจะได้รู้กันว่าได้ทีละอันเนาะโอเคครับหลังจากนั้นเราก็ใส่คำบรรยายเลยครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยครับสาย ออกจอสายต่อออกจอแล้วกัน ออกจอ สายต่อ จากโทรศัพท์ออกจอแล้วกัน ง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆ โทรศัพท์ ออกจอใหญ่อ๋อ มันจะใหญ่แค่ไหนช่างมันเนาะ อ่า ออกจอใหญ่ อืม แค่นี้พอครับสำหรับผมจิ้มเสร็จสิ้นไป ยังไม่ใส่แฮชแท็กอะไรนะ ผมแชร์เลยครับ เดี๋ยวเราคอยไปดูผลนะครับกำลังอัปโหลดและสแกนวิดีโอของคุณเพื่อตรวจสอบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ อ่า ถ้าของเรามีลิขสิทธิ์ก็จบไปครับ บ๊ายบายครับ <laughs> เขากำลังตรวจสอบให้เราอยู่นะ รอสักครู่ครับ นี่ครับ แจ้งมาแล้วว่าไม่พบปัญหาลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ งั้นเราก็เข้าไปดูคลิปรีวของเราได้เลยครับ คลิปรีวเราอยู่ตรงไหน ขึ้นมาหรือยังนะครับ ไปดูหน่อยสิ นี่ครับสายออกจอนี่ครับ อยู่ตรงนี้
สายต่อสัญญาณภาพจาก
จิ้มเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ เจอลิงก์แล้วเห็นไหมครับ เลือกซื้อเลย อ่า ง่ายสะดวกต่อคนซื้อเลยครับ ตัดต่อได้ถ่ายคลิปสวยจะต้องรวยด้วยคอนเทนต์ด้วยนะครับ ต้องสร้างรายได้บนออนไลน์ให้ได้หลากหลายช่องทางแบบนี้ อาจารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ